สวัสดีทุกทุกท่าน ทั่วประเทศ วันนี้ช่องยายหลานพารวย มีคติเตือนใจตัวเอง ฉันคิดว่า และฉันก็คิดว่ามันเป็นจริงด้วย และมันก็ใช่เลยสำหรับคำคำนี้ และสองคำแปลที่มีให้เลือก ผลสรุปก็มีให้พร้อม นั่นคือ ถ้าเราเป็นคนหรืออย่าเป็นคนที่ชอบเก็บตกในคำนินทา อย่าเป็นคนที่ชอบเก็บตกในคำนินทา แล้วเก็บเอามาโกรธแค้น จงเป็นคนเก็บเอาคำนินทามาพินิจคิดแก้ไข ในตัวเองจะดีกว่า เพราะบทสรุปมีสองข้อให้เลือกเสมอ และมีคำตอบเสมอและให้ผลเสมอ ข้อหนึ่ง เลือกที่จะโกรธแค้น ผลลัพธ์มันก็คือความเลวร้าย ถ้าข้อสองเราไม่โกรธไม่แค้นเลือกที่จะปรับปรุงตัวเอง เปลี่ยนตัวเองและแก้ไขในตัวเอง ให้มันดีขึ้น ผลลัพธ์ก็คือความดีหรือดีขึ้นกว่าเดิม มีแค่นี้ สองทางเลือก ก็เหมือนกับชั่วกับดีแหละ เราจะเลือกเอาชั่วหรือเลือกเอาดี ร้ายกับเลวนะพี่น้อง ร้ายกับเลว อย่าเป็นคนที่ชอบเก็บตกในคำนินทา แล้วเก็บเอามาโกรธแค้น จงเป็นคนเก็บเอาคำนินทามาพินิจคิดแก้ไขจะดีกว่า เพราะบทสรุปมีสองข้อให้เลือกเสมอ ข้อหนึ่ง เลือกที่จะโกรธแค้น ผลลัพธ์ก็คือความเลวร้าย ข้อสอง เลือกที่จะปรับปรุงเปลี่ยนตัวเอง ผลลัพธ์คือดีขึ้นกว่าเดิม ตัวเราดีขึ้นกว่าเดิม พี่น้องใครล่ะจะไม่อยากเป็นคนดีเนาะ ถ้าหากเราคิดอะไรผิดพลาดเราก็ต้องตั้งสติพี่น้อง ถ้าคิดสั้นๆคิดแป๊บเดียวทำเดี๋ยวนั้น ถ้าพลาดพลั้งลงไปจะเอาคืนไม่ได้ เราต้องนั่งคิดให้หลายๆชั่วโมง ว่าควรหรือไม่ควร ถ้าเราทำในที่ควรในที่ควรที่ถูกต้องแล้วก็จะไม่คร่ำครวญ มีสองครวญนะพี่น้อง ควรมีสองมาตรฐานนะพี่น้อง ถ้าคร่ำครวญนี่ไม่เอานะพี่น้อง เนี่ยอย่างนี้เลยพี่น้อง อย่าเก็บตกในคำนินทานะคะ เพราะเราฟังแล้วมันจะมีอารมณ์พี่น้อง อารมณ์เสีย เราฟังแล้วก็เอาคำนินทามาแก้ไขตัวเองดีกว่า โดยไม่ต้องไปหาครูที่ไหน ก็เอาคนที่เขานินทาเราและเป็นอาจารย์เรา ถ้าเรารู้ว่าเราตรองแล้วว่าเออมันจริงอย่างที่เขาว่าเราผิด เราก็ควรปรับเปลี่ยน ปรับตัวเอง เปลี่ยนตัวเองให้ได้ เพราะคนเราเกิดมาก็ต้องตายทุกคน ก่อนตายขอให้ได้ยังเหลือแห่งความทรงจำอันที่ดีๆที่คนจะจดจำไว้ว่าเออกล่าวถึงเราว่าเขาเป็นคนดีนะ วาจาที่มันอะไรนะ คนที่อยู่เบื้องหลัง ก็จะได้คิดถึงว่าเออยังเมื่อก่อนนะคนนั้นยังมีชีวิตอยู่เขาคือดีแท้ทำไมเราไม่ทำแบบเขาอะไรเป็นตัวอย่างไว้ก่อน ไหนๆมันก็ต้องตายเลยพี่น้องไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอก ฟ้าก็ไม่รู้จะอยู่ค้ำคนหรือเปล่าไม่รู้เมื่อไหร่ฟ้าจะถล่มกระบาลลงมา อะไรมันก็จะเสื่อมสโลมโทรมซ้ำไปหมดแล้ว สลายไปหมดเลยพี่น้อง ฉันว่าสักวันหนึ่งโลกต้องแตก ละลายไปหมดเป็นเถ้าถ่านขี้ผงไปหมดเลยพี่น้อง สิ่งที่มีชีวิตอาจจะดับสูญหายไปก็จะเหลือแต่ พระอรหันต์หรืออะไรก็ไม่รู้แหละ ฉันว่าไม่มีอะไรยั่งยืนสักอย่าง คนบุญก็สิ้นสูญเหมือนกัน เพราะว่าร่างกายก็เหี่ยวเฉาตายเหมือนกันหมดเลยพี่น้อง มันจะผุดขึ้นมาใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ชีวิตมนุษย์นี่ หรือจะดับไปเลยซะก็ไม่รู้ จะเหลือซากไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าโลกแตกสลายทุกอย่างมันต้องมีการชำรุดพี่น้อง จะเป็นอะไรต่อไปเราไม่สามารถยังรู้ได้หรอก เพราะเราอายุไม่ถึงพันปี อย่าเป็นคนที่ชอบเก็บตกในคำนินทา แล้วเก็บเอามาโกรธแค้น จงเป็นคนเก็บเอาคำนินทามาพินิจแทน คิดแก้ไขดีกว่า เพราะบทสรุปมีสองข้อให้เลือกเสมอ ข้อหนึ่ง เลือกที่จะโกรธแค้น ผลลัพธ์คือความเลวร้าย ข้อสอง เลือกที่จะปรับปรุงเปลี่ยนนิสัยตัวเอง คือผลดี ดีขึ้นกว่าเก่า ดีขึ้นกว่าเดิม แค่นี้นะพี่น้อง ฝากไว้